สวัสดีครับ จากร้านคณาทรัพย์การเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับมีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ จะเป็น เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ สามแถวนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพดสามแถว ครับ จะมีทั้งหมดนะครับ ห้าถังนะครับถัง อ่า ถังตัวนี้ที่เป็นสีส้มนะครับจะเป็นถังใส่เมล็ดข้าวโพดนะครับ ส่วน ถังสแตนเลสจะเป็น ถังใส่ปุ๋ยนะครับ ถังใส่เมล็ดข้าวโพดจะมีสามถังนะครับ และถังอ่าใส่ปุ๋ยจะมีสองถังนะครับ จะเป็น จะเป็นอ่าเครื่องหยอดข้าวโพดสามแถวนะครับ จะเป็นใบขี้เมานะครับ จานแหวกเป็นใบขี้เมานะครับ ที่เป็นใบขี้เมาของอ่ารถไถนะครับ นะครับ ระยะห่างระหว่างแถวก็ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้าเซนนะครับโดยประมาณนะครับ หน้ากว้างของอ่า เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับประมาณ หนึ่งเมตรสี่สิบเซนนะครับ ครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับจะมีอ่า สองสีนะครับตอนนี้ จะมีสีน้ำเงินนะครับกับสีส้มนะครับ ใส่รถไถได้ตั้งแต่อ่ายี่สิบเอ็ดแรงนะครับจนถึง ประมาณ ห้าสิบแรงได้นะครับ นะครับเราทำที่ใส่สลักมาเผื่อไว้นะครับสำหรับสลักอ่า รูเล็กแล้วก็รูใหญ่นะครับ ครับ ราคาเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านคณาทรัพย์การเกษตรนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สาม เก้า แปด นะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ